สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงกิติยาบุญยะค่ะ วันนี้นะคะ จะพาทุกท่านมาติดตามชมการสาธิตการทำครกขนุนนะคะ ซึ่งเป็นภูมิภูมิปัญญาพื้นบ้านที่สืบทอดกันมาในชุมชนค่ะ สงสัยใช่ไหมคะว่าครกขนุนเป็นยังไง มาดูกันเลยค่ะ ครกขนุนจะมีรูปร่างแบบนี้นะคะ วันนี้นะคะจะมีผู้ที่สาธิตการทำครกขนุนให้ดูนะคะ ก็คือ ลุงนั่นเองค่ะ ลุงชื่ออะไรคะ
ชื่อกลอย
แต่ว่าวิธีการทำมันมีขั้นตอนยังไงบ้างคะ
ที่ตัดมาต่างเปล่าซ้ำ ซ้ำซ้ำหาหนึ่งถึงก็เอามาร้านก็เป็น ร้านก็เป็นไป ร้านก็เป็น ร้านประมาณได้ พวก พวกหยอก หยอกคมก็ได้นะ หลายกัดนี่ไม่ใช่ง่ายไม่ใช่ยากที่หลายกัด กัดก็ประมาณ
อ๋อ ซึ่งกามันใช้ใช้ห่อตอนไหนได้มั่งเวลาลูก
แล้วพอลูกแต่แต่ดำปลากับป้าแบบที่ ท่วมก็
ใส่เข้าไปในนี้ใช่ไหม
ใจก็แหน่นะใจก็แหน่ แต่จึงก็ หมัดไอ้จับอย่ามันล้น
ซึ่งกาเพราะว่า เราอีโรได้เผื่อว่ามันสุกแล้วอะ
ดูตอนนู้นมันชุบกันมันอยู่ในนี้ไง ก็มันเจอมันก็
มันขยายเองใช่ไหม
ถึงเวลามันก็ง่ายเองนะ
อ๋อซึ่งอ่ะ โคนั้นนี่เขาทำไปเผื่ออะไร
แล้วเปลือหมดแม่งหยายตอมลูก มันดีไปใจลูกมันเป็นหนาวจ้ะเขาได้กลัวเลย มันไม่หนาวเลย
นี่นุ้นโคโคนุ้นแต่ว่าทำเสร็จแล้ว แต่อยู่บนนี้ ซึ่งตาลทำคล้ายไหม
ไม่ไม่ใกล้ดูก็ ทำเล่นเล่นเล่นนาน
ทำไว้ใช้ใช่ไหม
จำไว้ใจในครอบครัว
อ๋อ อ๋อโอเคขนาดเดี๋ยวจะเอาวันนี้ ไปใช้ ไปลองใช้เลยว่ามันเป็นยังไง อ่าทุกคนสำหรับวันนี้ก็เราก็ได้เรียนรู้ไปพร้อมกับตาแล้วแล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้เอาไปนำไปปฏิบัติใช้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ